เอาแล้วครับสวัสดีครับเกม minecraft วันนี้ก็ เกม minecraft ไปแล้ว เอาล่ะวันนี้เรามาชีรอดในเดี๋ยว
ฮะ
ฮะ
ฉันอยู่
ว่า ของเดี๋ยวบ้านหายไปไหน
คุณเป็นใคร คุณเป็นใครโอ้ยใครยิงค่ะ
เฮ้ย ใคร
คุณเป็นใคร
คุณเป็นใครที่บ้านผม
ขออยู่หน่อยได้ไหมขออยู่หน่อยได้ไหม
เข้ามาแล้วบอกให้ขออยู่คุณเป็นใครกันเนี่ย
ฉันเป็นผู้เล่นใหม่อ่ะ ฉันเป็นเพื่อนของผู้ชู่วย
ผ ชีวิตรอดใหม่เหรอ
ฉันถูกสร้างมาจาก AI
ไม่ใช่แล้ว เฮ้ย
จริง
ไม่ใช่แล้ว
จริงจริง
มันต้องคุณมันต้องเป็นผู้รอดชีวิตเอาผู้ชีวิตเหลือรอดไม่ใช่เหรอ
จริงแต่ฉันมาที่นี่เพราะว่า
เฮ้ยที่เป็นคนบ้าครับคนบ้าหลุดจากโรงพยาบาลแน่เลย
อันนี้ไม่ใช่เรื่องเล่นนะ
คือใครกันเนี่ย
ฉันคือผู้ช่วยของเธอ แบบใหม่
ผมมีอะไรผู้ช่วยเลยนะ <laughs> หลังจากนี้คุณมาช่วยต่อบ้านผมได้ไหม
ได้
พื้นมันสิ
เพราะฉันเป็นผู้ช่วย
เข้ามาแล้วก็บอกว่าผม
ฉันเป็นผู้ช่วยคนใหม่ที่ไม่เป็นอย่างอ่อนเหมือนเดิมแล้ว
แล้วคุณรู้ได้ไงคุณเป็นยาอ่อนเนี่ย
นะ
คุณรู้ได้ไงคุณตัวเองเป็นยาอ่อน
เพราะว่านายคนนั้นเป็นเพื่อนของผมเอง
คุณ ช่วยไปตักเตือนเขาหน่อยว่าถ้าเขายังประหยัดอ่อนนี่ผมจะฆ่าเขา
เขายิ่งกว่าเดิมอีก
ช่วยเก็บของหน่อย
จะบอกไว้ก่อนนะว่า
เก็บช่วยนี่เก็บของหน่อยนี่
ได้แต่ว่าเราจะบอกขอเสียบอกอะไรอย่างก่อน
ของมันจะเข้าตัวผมใช่ไหมเนี่ย อะไรอะ
ว่าถ้าเรายิ่งไปบอกเขาเดี๋ยวเขาจะยิ่งแย่กว่าเดิมนะ
หมายความว่ายังไง
บอกไว้ก่อน ก็เขาจะยิ่งแบบบ้ากว่าเดิมอ่ะ
โอเคครับช่วยซ่อมบ้านผมหน่อย
แต่ผมไม่มีเตียงอ่ะ
บ้านผมเละ ไปนอนบ้านเขาก่อนก็ได้ ถ้างั้นพูด
บ้านเขาอะไรไม่มีเตียง่
นี มาบ้านผู้ช่วยผม
บ้านเขาว่ามันไม่มีเตียงอ่ะ
มานี่เฮ้ยไม่ได้ไปอยู่บนเรือไม่ใช่เลยไง <laughs> แล้วเราคำไม่ได้ไปอยู่หรอกนะ เขามาสำรวจบ้านผมนี่เตียงเอาหายไปไหน หน้านี้
งานนี้แปลว่าอะไร
โอ้ จะมาเคยดูจุดทะลุเลย
บอ
เอาล่ะ เราไม่มีเตียงพอสำหรับเขาแฮะ ช่างมันเถอะไปนอนข้างนอกไป <laughs> อะไร
ว่าไงนะ
ไม่ใช่ เดี๋ยว
ว่าไงนะ
เสียงเข้มจังเลย
ฉันเป็นผู้ชาย
อ๋อช่วยจัดการเฮ้ยเดี๋ยวโอเคไม่มีอะไร เอาล่ะ creeper แน่นอนอ่ะผมว่า creeper อ่ะมันระเบิดบ้านแล้วมันทุ่มเลยอ่ะ เกลียด creeper จริงๆ ตั้งแต่หลายวันตั้งแต่หลายครั้งแล้วนะ
เย้ผู้ช่วยกลับมาแล้วผู้ช่วยกลับมาแล้ว ไหนเพื่อนผู้ช่วยอ่ะ
เดี๋ยว
ไหนอ่ะ ไหนเพื่อนผู้ช่วย
ไม่รู้ ไม่ชี้
เฮ้ยนี่ใครวะ เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย ไอ้โน่ในเสาลูกรัก นี่ว่าไง
เอาล่ะมันช่วยเข้ามาแล้ว
ตัวใหญ่ขึ้นแล้วเนี่ย
ยิ่งบ้ากว่าเดิมแฮะ
ก็บอกคิดเลย
เอ้ยใจเย็นใจเย็นใจเย็นกินไปกี่เม็ดนี่ เออ
เพื่อนผู้ช่วย
ผมว่าเขาน่าจะ ดมกาวมาเยอะแน่นอน
เพื่อนผู้ช่วย
เสพมาเยอะแน่เรียกตำรวจมาแล้วคน บ้านผมก็เละแล้วเนี่ย
ในเสาก็โดนขัง
ผมต้องจัดของมาอีกแล้วเหรอผมเกลียดจริงๆอ่ะ creeper ตัวปัญหา
มีไข่ในเสาด้วย
แล้วใครทำอะไรตรงนี้เนี่ย ก็ช่วยแน่เลย
อะไร
คุณมาทำตรงนี้
ไม่ได้ทำ
เอาดินมากองตรงนี้เต็มไปหมดเลยเนี่ย
ผมอยากวาร์ปอ่ะ
ครับนาง
ผมวาร์ปได้ไงอ่ะ ผมลืมอ่ะ
ไม่รู้ คุณเป็นใคร
ไม่รู้อ่ะเหมือนผม เฉยๆผมก็ใช้คาถาโรตุไม่ได้ ผมก็เลยอยากวาร์ป
เว้ยไม่ใช่แล้วผู้ช่วยตัวจริงเขาต้องใช้ได้คุณเป็นตัวปลอม
จริง
คนเขาเป็นตัวปลอม โอ้ยอะไรวะเนี่ย อะไรตัวจริงแล้วมันคือรู้เลยว่าตัวจริงอ่ะเฮ้ยไปอ่ะบังสิ เดี๋ยวใช้งานเลยนะอย่างเงี้ย
ไม่ใจเหรอแก
เออจะบ้าตาย
อยากไงก็ไม่ใช่ ให้เตียงใครวะขโมยแม่งเลย
เออคุณพูดคำหยาบไม่ได้นะครับ no
ไม่ใช่ผมไม่ได้พูด
อะไรเขามันไม่ได
ผมไม่ทำ
้ คุณต้องพูดจาก Among Us นั้น มันไม่เกี่ยวอะไรกับ Among Us เนี่ยอะไรช่างมันเถอะ
คุณรู้ไหมว่าคำว่าอมอาร์ตอะ
ผมแค่ได้ Among เขาได้ Among Us มาเกินไป
คุณรู้ไหมว่าคำว่าหมออาร์ตอะมันเป็นคำที่ไม่ค่อยในงานในสุดท้ายในงานที่
แล้วคนอย่าไป
I don't have
เขาเป็นคนบ้านะ ระวังเลยคนบ้าหนีมา
ไม่ใช่
ใช่แน่นอนพูดยิ่งพูดยิ่งตรง
มันเป็นการวิซีมิไร I don't give
แค่พูดก็รู้ดิแค่พูดกับคนบ้าแล้วอ่ะ
อะไรนะ
แล้วของผมก็เละเต็มไปหมดเลยเฮ้ย ไปช่วย ไหนๆก็ตัวเต็มหมดแล้วเอาของผมมาบ้างมันหน่อย เอาไปนี่ ของในสลัดไปหมดเลยเนี่ย เอาไปครับจริงก็ได้อันนั้น
ผมมีเตียงแล้วขโมยของคุณมาแหละ
เอ้ยไม่เอาไม่เอาไม่เอา คุณจะค้างมือผมไม่ได้เอาไปเอาไปขยะทั้งนั้นเลย อันนี้สมัยไปเลยกองนึง
ที่จะเป็นขยะเหรอ
มันไม่ได้ขยะมันคือของกิน
มันหาเหลือง
ไม่เอาแล้วน่ากลัว
มาดิ ฮะ
ตัวนี้ด้วย มันจะกลายเป็นหน้าต่างไม่ได้
โอ้ย ลงมา ว่า
อะไรเนี่ย
เหล็ก
ดีกว่าห้าวเฉยเลยผู้ช่วย คนที่มันห้าวเลย
เอ้ย
เขาไปทำอะไรมาวะเนี่ย
โอ้ยตายคุณอยากให้ผมกลับมามีเตียงทุกคนต้องกดไลค์และกดซับสไครต์ผมด้วย
ใช่ต้องกดได้ด้วยถึงไงก็เถอะก็ช่วยกดผมด้วยนะเพื่อนแกผมด้วยทุกคน ตัดไม้ด้วยผมเกลียดกันไหมเอาล่ะคือไม่ได้เกลียดกันนั้นเถอะแต่ว่ามันก็สำคัญมากแต่ผม ไม่
I am Jack
คือเราไม่แบ่งทรัพยากรเลยฮะเราใช้แล้วใช้ที่ใช้แล้วก็ใช้แป๊บเดียวเองอะ ใช้แล้วคือตัด
โอ้โห
นิดเดียวก็ไปใช้ต่อ
โอ้ฮ่าฮ่าโอ้ฮ่าฮ่าโอ้ฮ่าฮ่าฮ่า
ก็ตัดอีก อะไรวะเนี่ย
มูฮ่าฮ่ามูฮ่าฮ่า
เขาไปดูตัวไหนมา
มูฮ่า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  มูฮ่าฮ่า
ชื่ออยู่ในพ้องแท
มูฮ่าฮ่ามูฮ่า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 
้ เออละ
มูฮ่าฮ่า
เออในลูกสาวลูกรัก อาหารร้องอย่างเพลงอ่ะไปเอากันเลย
ไหนอะ
ไรลูกผม แล้วใครเอาอะไรมาปิ้งนี้วะเนี่ย
เอาแล้วตัวนั้นน่ะ
ตัวอะไร
ก็ อูฐ
อูดยุนหัวผมนี่แหละเห็นเงาอยู่ไม่เห็นเหรอ
เดี๋ยวเราออกเดินทางกันไหมไหนๆแล้วมีอูฐแล้วใช้ให้มีประโยชน์หน่อย
เออ ได้แต่สร้างบ้านก่อนไม่ล่ะบ้านตัวเองเนี่ย
เดี๋ยวมัน โอ้เป็นไข้อย่างไรก็ตัวร้อนขึ้นมา
มันมีบล็อกดินได้เหรอเนี่ย
เฮ้ยเป็นไข้อ่ะถึงตัวร้อนขึ้นมา
เดี๋ยวบล็อกนี้มาได้ไงอ่ะ
โอ้ตัวร้อนขึ้นมาไม่น่าไม่รู้แล้วล่ะโอ้ไม่น่าไม่รู้ได้แล้วไม่น่าสร้างได้ละ
แล้วคือก็พังหมดเกลี้ยงเลย creeper นี่มัน creeper จริงไหมเนี่ยระเบิดแรงขนาดนี้เลยเหรอ
มันไปชิสเปซไบรด์ดูเบิร์ส
แค่การพูดของเขามันก็ไม่ใช่คนแล้วอ่ะเขาไปเอเลี่ยนชัดเลย
หนังเต็มกล่องเลย
ยกพังของผมทิ้งเอ้า
อะไร
ผมอุตส่าห์จัดมาดีโอ้คนก็
ทำไม
อุตส่าห์จัดแบบ
ทำไม
จัดพื้นด้วย ทำอย่างเงี้ย
ทำไมทำไมทำอะไรจริงเอาสิเอาสิกระต่ายกระต่ายกระต่ายฉันสิเอาดิ
เดี๋ยวเขาวันนี้ เออ
ทำอะไรทำอะไร
เดี๋ยวผมก็จับการวางเตียงเองไม่ได้ละ
มาดิหาเรื่องมามาดิมาดิมาดิ ก็มาดินี่มาดิ ไปไม่มีอะไรคุยแล้วนอนดีกว่า เหนื่อยแล้ว
นอนไปเลย นอนไปทำงานไปเลย